เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการ Tongzaza Gamer นะครับ วันนี้จะมามี map มารีวิวนั่นก็คือ map วิ่งนะครับเนี่ยผมจะให้อ่านนะผมอ่านไม่ออกนะภาษาอังกฤษ เนี่ย เนี่ย ที่ผมอัดไปแล้วนะครับแล้วก็ คลิปเสียหายนะครับก็ จะเป็นแมปวิ่งทำนองนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูครับ เนี่ยเอาไปวิ่งแข่งกับเพื่อนได้นะครับเนี่ย เอาไปวิ่งแข่งกับเพื่อนได้นะครับ ตกไปก็ตายนะครับนี่ นี่ครับ ทางให้ดีครับผมแนะนำให้เล่นมุมมองนี้ดีกว่านะครับ มันจะเล่นง่ายกว่านะครับมันจะเล่นง่ายกว่านะครับ เพราะมันจะมองเห็นทางนะครับ นะครับมันจะเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ จะเล่นง่ายกว่านิดนึงนะนิดนึง ก็จะเพิ่มความยากให้ ไปด้วยนะอุ้ยนะครับ นะครับ ส่วนเส้นชัยเป็นไงนะครับเราก็จะต้อง วิ่งไปนะเราจะต้องวิ่งไปดูนะผมเคยผ่านแล้วรอบหนึ่งตอนที่ คลิปมันเสียนะครับ อืมผมได้มุมมองนี้ ให้ทุกท่านจะได้ดูแมปนะถึงผมจะไม่ เออผมจะไม่ถนัดก็ตามนะครับ ชุบได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขออภัย อึ๊บอืม อึ๊บอืมเฮ้ยเกือบตกนะครับ แม่ ทำไมยับอือ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นโอเค โอเคจีจีครับจีจี อึ๊บอือหือ เกือบโดนเอ้ยเอ้ยเกือบตกเกือบตก เฮ้ยยาโอ้โห พักกันพักก่อนได้นะครับ พักกันได้พักกันได้จีจี ตรงนี้ตรงนี้หลุมเยอะนะครับ ต้องระวังต้องระวัง ตรงนี้ตรงนี้ง่ายๆตรงนี้ง่าย ชึบชึบชึบมันจะเป็น รอดนะครับ นะอืม นี่ครับถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าน้องมันอยู่นะครับเอ้ยเฮ้ยเกือบโอ้โห เกือบตกนะครับเมื่อกี้นี้ ตกทีนี่ร้องไห้เฮ้ยเกือบเกือบเฮ้ย วิ่งช้าๆนะครับตอนนี้ เออจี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 กาย โอเคมุดใต้สะพานที่ไป แล้วมันก็จะเจอกับด่านนี้นะครับมันจะเจอด่านที่ยากกว่านี้อีก นะ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ ฮึบตายทีนี้แบบ อ๋อเย่ ช็อกโกแลตเลย ตรงนี้ก็ผ่านไม่ได้ผ่านไม่ได้นะ ผ่านไม่ได้ เฮ้ยเออไม่ตายไม่ตายครับ เราจะว่ายน้ำขึ้นเนี่ยครับ แม่ เราจะว่ายน้ำขึ้นนะครับ ไม่น่าเลยเรา เฮ้ย เนี่ยประมาณเส้นชัยผมจะพาไปดูเส้นชัยก็เป็นประมาณนั้นนะ ขอยอมตายดีกว่าคือเออ เออ เรามาวิ่งสักรอบดีกว่านะครับตอนจบคลิปนะฮะ เราวิ่งสักรอบกันดีกว่าไปเลย ไป ตึ๊ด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 ชุบ ชุบ อืมไม่ได้สักรอบนะ อีกสักรอบสองรอบ ลุยตก จีจีครับ จีจีครับจีจีจีครับ เอาเรียบก็ต้องกัดตัวลาไปก่อนครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็น map ที่ค่อนข้างที่จะ work นะ work work กับการเล่นกับเพื่อน work การเล่นกับเพื่อนมาก work work กับการเล่นกับเพื่อนมาก work การเล่นกับเพื่อนมากครับ สำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ สวัสดีครับ